สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระชัยวัฒน์ประจำรัชกาล พระชัยหรือพระชัยวัฒน์เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะชนิดต่างๆ เช่น ทองคำ เงิน นวโลหะเป็นต้น ลักษณะเป็นพระพุทธรูปประทับสมาธิเพชร พระหัตถ์ขวาแสดงปานมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายงอเข้าพระองค์เสมอพระนาภี ทรงถือด้ามตาลปัตรกันสูงเสมอพระพักตร์ กางกั้นด้วยฉัตร5ชั้นที่เบื้องบน พระชัยเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ที่สมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า ใช้ในการกระทำศึกทุกครั้ง เพื่อความเป็นสิริมงคล และบันดาลให้เกิดชัยชนะ นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานในพระแท่นมณฑปในพระราชพิธี